สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่รายการขอดเกร็ด
เบ็ดเตล็ดเรื่องเล่า
พบจูสังกมา
แล้วก็จิ๊บนลินนัทค่ะ
นี้
อาทิตย์นี้นะคะพี่จูเราก็ยังคงอยู่ในประเทศอิตาลี
ค่ะ
และก็ยังคงอยู่ในแคว้นทัสคานีใช่ไหมคะพี่จู
อืม
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเราก็พาไปรู้จักแบบเริ่มต้นนะคะ
ใช
วันนี้เราจะมาเจาะลึกมากขึ้น
่
แล้วก็ไปที่เมืองใหม่นอกจากเซียนาใช่ไหมคะพี่จูอาทิตย์นี้เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืม
คราวนี้เราจะพาไปที่เมืองลูก้า
ลูก้า
อ่า เมืองเล็กๆนะคะ ซึ่งตอนแรกที่โอ้โหมีเพื่อนจะพาไปเนี่ย ก็รู้สึกว่าว่าเมืองมันเล็กจังเลย
ค่ะ
แล้วก็นั่งอออกไปสัก
ค่ะ
แปดสิบ กิโลเมตรจากฟลอเรนซ์นะคะ
อืม
ก็เป็นเมืองที่พอไปถึงเนี่ยจะจะจะตกใจนิดนึงเพราะว่าเดินตั้งแต่ตรงสถานีรถไฟ
อืมค่ะ ค่ะ
เดินออกมาเนี่ย
เจอเมืองเก่ามากมาย
คือ ใช่แล้วแบบว่าสวยเลยอ่ะ
โอ
ออกจากสถานีรถ้ไฟแล้วแบบ อุ้ยเจอกำแพงเมืองสมัยยุคเรเนซองส์
อืม
เจอตึกเก่าๆสวนดอกไม้วงดนตรี คือออกจากประตูรถไฟสวยได้เลย
หมายความว่าเปิดออกมาเป็นฉากประตูอย่างเงี้ย มันเหมือนเราเข้าไปสู่โลกศิลปะเราเทียบอย่างนั้นได้ไหมคะพี่จูอื
ใช่ ถูกถูกเหมือนว่าพอเปิดประตูมามันเดินนิดนึงเดินนิดนึงน้องจิ๊บแล้วก็มาถึงปุ๊บก็โอ้โหเหมือนงานศิลปะ
ม ค่ะ
ใช่แล้วก็อืม
อืม เพราะเมืองนี้เขาก็เรียกว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะนะคะ แห่งหนึ่งในในประเทศอิตาลีเลยอืม
ค่ะ ใช่เพราะในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนศิลปะประวัติศาสตร์ศิลปะด้วยก็จะจะทราบว่าเอ่อเวลาเราพูดถึงแบบยุคเรเนซองส์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านที่ก็อยู่ติดกับแม่น้ำด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็เอ่อเมืองมันจะเป็นซึ่งในภาพที่ถ่ายมามันจะเป็นวงกลมแล้วก็เป็นตึกอาคารล้อมรอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าอิตาลีเนี่ยเขามีลักษณะเป็นจะต่างกับอังกฤษฝรั่งเศสที่เราดูหนังมันจะมีพวกอัศวินพวกกษัตริย์ใช่ไหมแต่ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนครรัฐสิบกว่านครรัฐก็คือต่างคนต่างไม่ยอมกัน
ค่ะค่ะ พี่จูที่มีคำถามคำว่านครรัฐเนี่ย
อืม ว่า
มันหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่าเออมันเท่นะคือหมายความว่าเป็นเป็นรัฐที่เขาคล้ายๆปกครองตัวเอง
อืม อ
มีเจ้าผู้ครองนครของเขาเองแล้วเขาก็มีระบบการบริหารของเขาเองมีสภาของเขาเอง
ืม อืม ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับระบบกษัตริย์อะไรอย่างนี้เลยโอ้โห
ถูกต้อง มันไม่ต้องไปโยงสมมติถ้าอย่างอังกฤษหรือฝรั่งเศสเนี่ยก็จะยังมีกษัตริย์ถูกไหม
ค่ะ มีเจ้าอืม
ถูกถูกแต่นี้ของอิตาลีมันจะมีรูปแบบมันจะมีหลายยุคนะคะรูปแบบกษัตริย์เขาก็เคยมีแต่ว่าที่เขาพิเศษมาก
อืม
ก็คือเขามีลักษณะนครรัฐ
เป็นนครรัฐแล้วก็มีมีสภา
ใช
เป็นข่องตัวเองในแต่ละนครรัฐด้วย
ใช่แล้วบางทีก็ท้าทายเอ่อวาติกันด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เช่นอะไรคะอย่างอย่างตอนนี้พี่จูเมื่อกี้พี่จูอธิบายว่าเมืองลูก้าเนี่ยต้องเดินทางห่างจากฟลอเรนซ์มานิดนึง
อืม แปดสิบสักแปดสิบกิโล
อ่าซึ่งฟลอเรนซ์เนี่ยเรารู้กันดีว่า
นะคะ
ชื่อดังในเรื่องการปกครองภายใต้ตระกูลเมอร์ดิชี
ใช่ค่ะ
เมอร์ดิชีนี่เป็น
โอ้โห ทรงอิทธิพลมาก
ใช่ไหมคะ
ทรงอิทธิพลมากแล้วก็เอ่อเป็นเมืองที่พอมันอยู่ห่างกันสักแปดสิบกว่ากิโลมันก็เลยจะมีเอ่อรอบๆอะทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรบกันเดี๋ยวฆ่ากันเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยประวัติศาสตร์ยุโรปเขาจะเป็นแบบนองเลือดอันนี้แต่เมืองลูก้าเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆที่เอ่อบางที
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
คนก็จะชอบนึกถึงเวลาเรานึกถึงปอมเปอีอ่ะคนไทยชอบไปเที่ยวเพราะว่าลาวาเนี่ยมันทับเมืองใช่ไหม
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะฝุ่นค่ะเป็นฝุ่นค่ะที่ทับเมืองค่ะอืม
ฝุ่น อะไรต่างๆอืมแต่แต่เอาเข้าจริงคือไปเนี่ยโอเคเนี่ยประวัติศาสตร์มันดีแหละแต่ว่าเรามองไม่เห็น
ค่ะ อืม
อ่าแต่ว่าที่เนี่ยเราเห็นเราเห็นความเก่าอยู่
เห็นกับตาเลยเนาะอืม
ใช่คล้ายๆเซียนาคือมันยังเห็นจริงๆว่าเอ้ยมันมีเขาเรียกโรงกีฬา
ค่ะ ค่ะ
โรงละครอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
amphitheater
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปถึงเนี่ยมันจะต่างกับเมืองปอมเปอีนะอ่ามันทำให้เราเห็นเหมือนแบบโอ้โห
ค่ะ
ภาพการมีชีวิตของผู้คนในยุคสมัย เรเนซองส์เนี่ยมันผุดขึ้นมาแล้วที่เราเคยบอกว่าเรเนซองส์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ คือเขาเขาพูดกันขนาดนี้เลยว่าคือถ้าไม่มีอิตาลีเนี่ย มันจะไม่มียุโรปยุคสมัยใหม่
ค่ะ
ที่เราเห็นกันในรูปแบบนี้คือเขากล้ากล้าพูดขนาดนั้นเลยหมายความว่าอะไรหมายความว่าอาจารย์จิ๊บจะจะทราบดีว่าแบบ
ค่ะ
มันจะเป็นยุคกลาง
ค่ะ
ยุคกลางที่โอ้โหศาสนาจักรเนี่ยมีอำนาจมาก
ค่ะ
รูปเลิฟภาพถ่าย painting อะไรตามโบสถ์เนี่ยก็จะต้องเกี่ยวกับรับใช้ศาสนา
ค่ะ ค่ะ
จะมาพูดเรื่องมนุษย์เห็นเส้นกล้ามสีหน้าอะไรเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
อ่าแต่ที่ลูกก้านเนี่ยเรายังเห็น
ค่ะ
เริ่มเป็นอะไรนะมนุษย์นิยมใช่ไหม
ใช่ค่ะมนุษยนิยมหรือที่เราเรียกกันว่า
อืม
humanism นะคะก็คือกลับมาที่
ใช่ใช่
humanism เมื่อกี้พี่จูพูดถึงปอมเปอีเนี่ยเราต้องไม่ลืมว่าปอมเปอีเนี่ยเพิ่งถูกค้นพบนะคะ เมื่อประมาณศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะจริงๆแล้วอ่ะ ก็มีคนทราบข่าวว่ามีเมืองที่ถูก ทับถมอยู่ภายใต้ดินเนี่ยอยู่นะคะแต่ว่าก็เป็นที่พบเจอกันในศตวรรษนั้นนะคะซึ่งก็หลังเรเนซองส์นี่ปอมเปอีเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าแสดงถึงความเจริญมากๆในยุคในยุคของโรมันนะคะก่อนหน้าเรเนซองส์นานนมเลยนะคะแต่มันทำให้เห็นว่าการที่ย้อนกลับไป
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ที่คำว่าเรเนซองส์ที่แปลว่า rebirth เนี่ยหรือที่แปลว่าภาษาไทยเราบอกว่ายุคฟื้นฟูวิทยาการเนาะแต่ความจริงอ่ะภาษาภาษาอิตาเลียนเนี่ยมันพูดถึงการกลับมาของการเป็น humanism นะคะ
ก็คือโรมันกรีก
อืม กรีกกับโรมันใช่ค่ะอืม
ใช่ เวลาพูดแบบฟื้นฟูฟื้นฟูอะไรก็คือฟื้นฟูความรุ่งเรืองกรีกกับโรมันนั่นเอง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะรวมถึงทั้งเราต้องไม่ลืมว่าในยุคของ
นะคะ
medieval เนี่ยหรือยุคศาสนายุคกลางเนี่ยจะเป็นยุคที่วิทยาศาสตร์เนี่ย
อืมยุคกลาง โอ้ไม่ได้
เป็นของต้องห้าม
ใช
นะคะเป็นของต้องห้ามเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับกาลิเลโอที่ไปอยู่ในคุกไม่รู้จะกี่ครั้งเนาะกับการที่พยายามที่จะทดลองวิทยาศาสตร์อะแต่พอวิทยาศาสตร์วิทยาการคณิตศาสตร์มีรุ่งเรืองสุดเนี่ย
่ อืม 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 อืม
เราก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยที่เราสามารถเห็นหลักฐานได้ชัดเจนมากก็คือเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของผังเมืองนะคะที่เรากำลังพูดถึงเมืองลูก้าเนี่ยก็คือจะเห็นว่าผังเมืองเนี่ยเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแต่ว่ามีมุมตรงกลางที่กระจายออกไปนะคะเพื่อให้คนมาพบเจอกันเนี่ยอันเนี้ยเป็นหลักคณิตศาสตร์ซึ่งกลายเป็นหลักบูมของ
อืม
Early Renaissance เนาะหรือว่าตอนต้นของยุคเรเนซองส์ที่แสดงให้เห็นว่า
อืม
อ่าศาสนาที่กำลังทำให้คนมืดมนในด้านความรู้เนี่ยกำลังจะถูกทำให้จางหายไป
ค่ะ ก็คือท้าทายนั่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่เท่เนาะ
คือก็เนี่ยแหละเป็นเหตุที่ทำให้ คนอิตาลีเนี่ยเขามักจะบอกไงบอกว่าถ้าไม่มีอิตาลียุโรปก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกอ่าก็พูดพูดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
จริงมากแล้วเราก็จะเห็นว่าอิตาเลียนคนอิตาเลียนกับคนฝรั่งเศสจะขิงกันอยู่ตลอดแล้วอิตาเลียนเขาก็จะแบบ
อืม
<sighs> อย่างเงี้ยแบบถอนใจแบบอย่ามาคิดสู้ฉันเลยคนฝรั่งเศสอย่างนี้เนาะ
คนฝรั่งเศสก็จะบอกโอ้ลาล่า <laughs> ไม่ยอม
นะแบบอะไรอะไรเงี้ยคือคืออิตาลีเขาเขาก็จะมีความแบบ
อืม
จะบอกว่าอะไรนะคะ arrogant เนาะมีความ
อ่า ยิงยิงยิงของเขาหน่อยอ่าซึ่งซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกว่าพอพออย่างไปเห็นเมืองลูก้าเราก็จะเป็นภาพที่ขึ้นมาเพราะว่าเราก็จะไปเห็นไฮไลท์อย่างกำแพงเมืองโบราณยุคเรเนซองส์โอ้มันเป็นกำแพงที่
ทะนงตัวอ่า ค่ะ ค่ะ
ที่ เดินอ่ะเดินได้แบบว่า
อืม
เอ่อเรียงกันประมาณแบบ สิบยี่สิบคน
อือหือ
อืม แล้วที่ที่น่ารักคือไอ้ตรงไอ้กำแพงที่เดินข้างบนน่ะที่อดีตทหารต้องไปยืนใช่ไหมแล้วก็คอย
ค่ะ ค่ะ
ยิงอาวุธลงไปหาข้าศึกตอนนี้มันกลายเป็นถนนนะคะลาดลาดแบบเหมือนคล้ายๆปูนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าค่ะ ค่ะ
ต้นไม้ขึ้นสองข้างนึงถ่ายรูปเอามาไว้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่น่ารักคือเอ่อมันปัจจุบันเนี่ยมันให้เป็นเหมือนจักรยานสองคันติดกันน่ะแต่เป็นรถน่ะ
อ๋อค่ะอืม
แต่เป็นพวงมาลัยรถน่ะ
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าเป็นจักรยานสี่ล้อแล้วสมมติไปกันพ่อแม่ลูกสี่คนเนี่ยทุกคนต้องปั่นหมดแล้วก็ปั่นกันอยู่บนบนกำแพงยุคเรเนซองส์ก็คือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องฝุ่นเรื่องสภาพอากาศ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
อ่าแล้วก็รถใหญ่ไม่ให้มาเที่ยวขับใกล้ใช่ใช่คือเขาให้ความสำคัญมากเพราะฉะนั้นเอ่อมันก็เลยทำให้เราไปเดินแล้วก็จะเห็นจินตนาการโหทหาร
อ๋อเหมือนเมืองเซียนาอืม
เคยล้อมอยู่
ค่ะ
ป้องกันกำแพงอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยพวกฟลอเรนซ์พวกรัฐนู่นรัฐนี้บุกเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นภาพแบบนั้น
อืม อืมอืมอืม เหมือนกับทำให้เราเห็นได้ด้วยตาเลยว่าอดีตมันน่าจะเป็นยังไงคือเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากอย่างนั้นใช่ไหมคะพี่จูอืม
ใช่ค่ะ ใช่ตอนหลังก็เขามาเปิดให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าสวนสาธารณะ คนก็มาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็พอถัดไปอีกนิดหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เป็นไฮไลท์เลยก็คือ มันเป็นจัตุรัสที่เรียกว่าเปียซาเดลอันฟิเตอาโตร
ค่ะ ค่ะ
อ่าซึ่งรูปเนี่ยอาจารย์จิ๊บเล่าไปแล้วว่า โอ้โหอัศจรรย์ด้าน
ค่ะ อืม
คณิตศาสตร์มาก การเลขาคณิต
และเชื่อมกับคนด้วย
ยังไงยังไง
นะคะก็คือการคำนวณพื้นที่ที่ให้คนเจอกันค่ะ
อืม
มันแปลกไหมแต่ว่าคือถ้าคนที่เรียนสถาปัตย์นะคะคงคงคิดว่าไม่แปลกเพราะ urban design เนี่ยมันถูกทำให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วซึ่งต้นฉบับเนี่ยจะต้องมาดูศึกษาที่อิตาลีว่าทำยังไงคุณจะออกแบบผังเมืองให้คนมาเจอกันได้พอคนมาเจอกันมันก็จะเกิด
ค่ะ อืม
community มันเกิดการ พบปะกันและมันเกิดเศรษฐกิจค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเมืองที่เขาบอกว่ามันเป็นเมืองเล็กเก่าแก่ที่สวยมากแล้วก็
อืม
เดินมันเล็กมากจนเดินแบบวันเดียววันเดียวได้แต่ว่าสิ่งที่เรา รู้สึกได้ว่าคนอิตาลีให้ความสำคัญคือเขาเนี่ยจะแบบว่ายังมีการไปจ่ายตลาดใช่ไหมอ่าแล้วก็เอ่อแม่บ้านก็ยังกลับมาทำอาหารอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อา อืม ค่ะก็คือไม่ใช่ลักษณะของเมืองใหญ่
อ่า
แบบนั้นที่ใช้ชีวิตแบบเป็น city จะไม่ใช่บรรยากาศอย่างนั้นเท่าไหร่ใช่ไหมคะในเมืองลูก้าอืม
ใช่ ถูกต้องถูกต้องอ่าคือที่เราไปฟลอเรนซ์เราก็ว่าสวยเซน่าก็ว่าสวยแล้วลูก้าเนี่ยคือไปแบบไม่ได้คาดหวังอะไร
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
แต่ปรากฏว่าโอ้โหมันน่ารักมาก
น่ารักมาก
เขาบอกเอาแค่ว่าเอ่อถนนถนนในเมืองเนี่ยมันจะเป็นถนนคนเดินทั้งหมดแล้วมันก็แทรก คือแบบเฮ้ยทำไมเหมือนที่เราดูในหนังเลยคือจะเป็นเป็น
อืม
alley แล้วก็แล้วก็มีรถขับรถเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมน่ารักมากก็อย่างที่บอกนะคะว่า
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อ บางทีคนอาจจะบอกว่าเอ้ยตึกอะไรมันก็ดูธรรมดา มันไม่ได้เป็นแบบ โหราชสำนักแบบฟลอเรนซ์คือฟลอเรนซ์เขายิ่งใหญ่มากอะนะ
ค่ะอืม
เออฟลอเรนซ์เขายิ่งใหญ่มากเดี๋ยวเราต้องพูดฟลอเรนซ์อีกสักตอน
สักตอนหนึ่งเนาะ
อ่าแต่ลูก้าเนี่ยมันเป็นเมืองที่ที่แบบว่า คนยังอยู่เดินไปอ้าวคนนั้นก็ยังอยู่ในตึกนั้น อีกคนก็มีเสียงซ้อมดนตรีอะไรเงี้ยมีมุมนึงร้องโอเปร่าด้วยความที่ออกแบบตึกเลขาคณิตตึกมันก้องไปก้องมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ให้คนได้ได้เชื่อมกันเนาะ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็เนื่องจากเป็นเมืองเล็กเรามีปัญหาแบบนี้ไหมคะบางทีเราไปเที่ยวยุโรปยุโรปเนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาว่าคนท้องถิ่นไม่ต้อนรับเรา
อืม
เกิดอย่างนี้บ้างไหมคะในในในเมืองลูก้า
คือ เอ่อคือก่อนหน้าเนี่ยแต่หลายปีมากแล้ว <laughs> เคยเคยไปอิตาลีแล้วไม่ไม่ค่อยประทับใจเพราะว่า
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขายัง ไม่ได้เข้า อี ยู เรียบร้อยว่างั้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็เขาเห็นคนเอเชียเขาก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม
อ่าแต่ว่าเท่าที่สังเกตคราวนี้เนี่ยคือ เอ่อเขาเขาค่อนข้างที่จะ เอ่อคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเขาคิดว่าเราเป็นจีน อ่าตอนตอนขึ้นรถเนี่ยมีคุณคุณลุงคุณป้าอายุน่าจะแบบแปดสิบแล้ว
<chuckles> ค่ะ
แล้วนั่งรถเมล์เราเรานั่งรถเมล์ข้างหน้ารถเมล์สองชั้นเพื่อดูวิวภูเขา
ค่ะ อา
แล้วคุณลุงก็หันมาบอกอะไรชิเน่ชิเน่ชินูอะไรสักอย่างเนี้ย
อาอือ
อ่าแล้วก็บอก no thaïlandais พูดภาษาฝรั่งเศสกลับเพราะเรา
ๆ ๆ <chuckles>
ว่าเราว่าเราตอนนั้นเราอึ้งอยู่เขาก็ อ่าแล้วก็ป้ายรถเมล์หรือภาษาอะไรก็เป็นภาษาจีนหมดเลย
ค่ะ
อ่าเขาก็นึกว่าเราเป็นเป็นคนจีนแต่ว่าแต่ว่า
อ๋อ อืม
เอ่อก็ไม่ได้รู้สึกว่าโดนโดน โดนเหมือนคราวที่เคยไปคราวที่แล้วนั่นคือแบบเหมือนเขาพูดออกมาว่า
อือ ๆ
คือเขาจัดการรถเมล์เขาเองไม่ดีแหละแต่ตอนนี้เขาจัดการดีขึ้นไง
อา
อ่าแต่ก่อนก็ยังเป็นรถพ่นควันอยู่เขาก็จะรู้สึกเหมือนเราไป เที่ยวเป็น immigrant น่ะนึกว่าเราเป็นพวกลี้ภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เขาโลกมันเปลี่ยน
อ๋ออือๆๆ ค่ะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ก็ก็สบายใจขึ้นอ่า
ค่ะอืม
นะคะ
ๆ ก็คือ อ่า ถ้าเกิดสมมุติเราเจอปัญหาแบบเนี้ยว่า เราไปท่องเที่ยวในเมืองที่เขาไม่ต้อนรับ นักท่องเที่ยวเท่าไรเนี่ย เราก็มีเทคนิคเหมือนกันเนาะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเจอแบบนี้เราจะทำยังไง
อืม
คืออย่างจิ๊บอย่างเงี้ยค่ะถ้าจิ๊บเจอแบบนี้
อืม
ซึ่งเราก็เคยเจอใน ในเมื่อหลาย
ค่ะ
ๆ สิบ ปีก่อนนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องถอยนะ เราไม่สู้ นะคะ เราก็ไม่สู้
อืม
แล้วเราก็ต้องพยายามทำตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ คือคนไทยจริง
ใช่ไหม
ๆ อะเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้ว แต่บาง่ทีเราอาจจะไม่
ใช
ไม่เข้าใจระเบียบนะคะแล้วก็แสดงอารมณ์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ยังไงเราก็ต้อง
ใช่
จะต้อง ต้องยอมรับว่านั่นเป็นพื้นที่ของเขาเนาะอืม
อ๋อ มีไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่ที่เป็นไฮไลท์ของเมืองนี้
ค่ะ ค่ะ
คือเอ่อหอคอยเมือง
หอคอยเมืองค่ะ
อ่ามันจะเป็นหอคอยเมือง
เป็น tower
tower เลยแล้วก็เอ่อของของที่นั่นเนี่ยเขาเรียกตอเคร่เนาะทีนี้มันก็มันจะมีหอคอยเมืองที่โดดเด่นเนี่ยเขาชื่อว่าจูอินิกิ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะคะบนยอดเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยเวลามองไกลๆเนี่ย คือถ้าคนไทยอาจจะคุ้นเวลาเราไปทานโรงแรมแล้วมี rooftop ใช่ไหม
อา
อ่าเราก็จะไป drink rooftop กัน
อันนี้เหมือนอย่างงั้นเลยเหรอคะ?
คือมองไกลๆเหมือนเลย
ค่ะอืม
อ่าตอนแรกเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอ่ะแต่ว่าตอนหลังก็มีคนชี้บอกเฮ้ยอันเนี้ยมันแบบ
อืม
น่ารักดีนะต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าตึกสีส้มแล้วก็ต้นไม้เขียวแล้วก็ท้องฟ้ามันฟ้า
ค่ะ อา
คือ คือ กลับมายังถามอาจารย์จิ๊บเลยบอกเฮ้ยทำไมเวลาไปประเทศแบบพวกกรีซอิตาลีฟ้ามัน มันไม่มีเมฆ
อืม
ของบ้านเรามันจะมีเมฆขาวของเขาเนี่ยมันจะฟ้าฟ้าจัดเลยเนาะ
ค่ะ คืออย่างกรีกเนี่ย
อืม
ยกตัวอย่างเช่น กรีซเนี่ยนะคะ
อ่า
เขาก็จะชัดเจนมากเลย เวลาคนถ่ายรูปก็จะมีท้องฟ้าสีฟ้ากับทะเล
ฟ้าจัด
สีน้ำเงินจัดนะ
ใช่
ก็คือเป็นบรรยากาศที่ ที่ ที่เป็นแสดงถึงลักษณะนะคะ ของ ของพื้นที่แถบนั้นเนาะ
ใช่ไหม
แล้วก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ
อืม
แร่บางอย่างด้วยคือพื้นที่แห้งค่ะ
อืม
เป็นพื้นที่แห้งนะคะ
อื ม
เป็นลักษณะพื้นที่แห้งเป็นหลัก
โอ้ไม่น่าโอ้แดดยิงลงมาเพราะว่าจะหาเมฆสักก้อนก็ไม่มีแล้วที่มันที่ตอนทางเดินไปหอคอยอะตึกมันก็จะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมี
อืม <chuckles>
อันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ เงา
อา
เงาเงาใช่ไหม
ค่ะ
เงาตึก อันนี้ก็จะเป็นแดดจัดเลยเราจะเห็นเลยว่าถ้าเป็นฝรั่งอ่ะฝรั่งเศสสเปนอิตาลีเขาจะไปเดินฝั่งแดด
เออแต่ถ้าเป็นเอเชีย
แต่พอฝั่งร่มเนี่ยเอเชียวิ่งมา <laughs> วิ่งมาแล้วคอยกัน
<chuckles> ค่ะ
คือเป็นไปเห็นได้ชัดแล้วก็ที่ที่บอกว่ามันเด่นเนี่ยไอ้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเขาจัดว่าเป็น rooftop garden ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
อ
อืมืเขาจัดไว้อย่างนั้นเลยนะคะ
ม อืม
อ่าก็เขาทุกคนก็จะต้องบอกว่าตัวเองเป็นที่สุดในโลก
อา ใช่ โดยเฉพาะอิตาลีค่ะ <chuckles> อดแซวไม่ได้นะคะ
อ่า ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็มันก็มีแบบปีนขึ้นไปแล้วก็ จุดมันก็จะมีตีระฆังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือบอกว่า หลังๆเนี่ย เชื่อไหมไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เมืองเล็กเมืองน้อยอ่ะเก็บตังค์หมดเลย
โอ
สิบยูโร
้ อืมๆ
สิบสองยูโรยี่สิบสองยูโรหรือเป็นบัตรอะไรเห็นเห็นมีคนเล่าว่ามีช่วงที่สักห้าปีที่แล้วนักท่องเที่ยวจะหาว่า
อืมค่ะ ค่ะ
racist ไหมนักท่องเที่ยวเอเชียประเทศหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> เสียงดังมาก
<chuckles>
จะเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายโบสถ์
ค่ะ
แล้วก็เสียงดังมากจนตอนหลังโบสถ์ทุกโบสถ์เขาเก็บตังค์จากนั้นนักท่องเที่ยวก็จะค่อยๆนักท่องเที่ยวเอเชีย
อ๋อเป็นนโยบาย
แต่ก็อาจจะมีบางเที่ยวบ้านเราบ้างถ้าบางทีเราไม่รู้อะเนอะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
อืม
คือบางทีเราก็จะไม่ค่อยมีระเบียบ เราต้องพูดอย่างงี้ก่อน
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการต่อคิว แล้วเราจะชอบไปแบบเห็นเขายืน แล้วเราก็จะเข้าไปทำเนียน ๆ แทรก ๆ นี่ ร เรานี่ไม่ใช่หมายความว่าคนไทยนะคะหมายถึงว่าคนส่วนมากอะที่ไม่ไม่
ค่ะค่ะ อืม
รู้ระเบียบ อันนั้นน่ะมันจะทำให้ เอ่อ คนท้องถิ่นเขาไม่ชอบ
ถูกต้อง
แล้วเขาก็จะเห็นความรุงรังของพวกร
ใช่ใช่
ของพวกเรานะคะ ในด้านนั้นน่ะที่เขาพูดกันมากที่สุดค่ะ
อ่า แล้วก็ในเมืองนี้อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นเมืองเล็กที่น่ารักอ่ะ
ค่ะ
เราเดินแล้วมันก็จะ ตึกมันก็จะเป็นแบบเอ๊ะบางทีก็เป็นบ้านธรรมดาตากผ้าแต่พอถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยกลายเป็น
อื ม
เขาเรียกว่า ปาลาโซคือเหมือนเป็น
อา Palazzo ก็คือ Pala ค่ะ
พาเลซใหญ่เลยใช่
เป็น Palace
แล้วก็มี พาลาโซแมนซีแบบแมนชั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีวิลล่าโบตินีคือมันมีลักษณะหลายแบบแต่ว่าเป็นบ้านคนรวยที่ปะปน
ค่ะ
อยู่กับบ้านคนจนเพราะฉะนั้นไปอิตาลีเนี่ยแนะนำให้ต้องใส่ปลอกคอแข็งๆเพราะว่าคอเราจะอย่างนี้ตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อ
เออปวดคอมากอืม
เพราะเราต้องเงยหน้ามองชมสถาปัตยกรรมอืม
ถูกสถาปัตยกรรมก็แหงนตึกก็แหงนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าถ้าพูดภาษาไทยเขาเรียกหน้าบันอะไรพวกนี้
อา
อ่าแล้วก็เสาเสาเสาอะไรเนี่ยคือแบบคือเมื่อกี้จันจิ๊บชอบคำมากคือมันเหมือนศิลปะน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนว่าเรามองไปที่มุมไหนก็เห็นศิลปะนะคะ ในเมือง ในประเทศอิตาลีนะคะอืม
ใช่แล้วก็ เวลาเราพูดถึง มหาวิหารแบบโดม
ค่ะ
เราก็ชอบนึกถึงที่ฟลอเรนซ์ใช่ไหมดูโอโม
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าดูโอโมเนี่ยที่นี่ก็มีเหมือนกันแล้วก็
อืม
ชื่อว่าดีซันมาติโนอันนี้ก็มีความสำคัญมากเข้าไปก็แบบว่า
ค่ะ อืม
ประวัติศาสตร์งดงามแล้วก็โบสถ์เนี่ย มหาวิหารต่างๆเห็นเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยโบสถ์เนี่ยเป็นร้อยโบสถ์เลยนะ
อืม
โบสถ์เล็กโบสถ์น้อยโบสถ์นั่นโบสถ์นี่แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมี
อืม อืม
อ่าเนื่องจากว่า ใครมาก่อนก็สร้างก่อน ถูกต้องใช่ไหม
ค่ะแหมสนุกจังเลยค่ะพี่จูพี่จูพาเราไปเมืองเล็กๆตั้งแต่เซียนาแล้วก็วันนี้มาในเรื่องของลูก้านะคะอยากฟังอีกเรื่อยๆเลยนะคะเวลาเราได้ยินอะไรแบบนี้แต่เวลาเรานั้นหมดแล้วนะคะ
อายุ ใช่ โอ้ยขออีกนิดได้ไหมล่ะ พลาดไม่ได้
<chuckles> ได้ค่ะ
เมืองนี้เป็นเมืองที่ เป็นเมืองที่เดินไปไหนเนี่ย ตอนแรกงงมากคือเดินไปเนี่ยมีแต่อะไรอะน้องหมาน้องแมวอะ
โอ้โหจิ๊บต้องไปแล้วล่ะเมืองเนี้ย
ต้องไปต้องไปเขาบอกเมืองนี้มีมีแมวแม้กระทั่งมาอาบแดดด้วยแล้วก็อยู่หลังคารถก็มีมีแมวทุกมุมเลยก็คล้ายๆกับเวลาเราไป
ค่ะ
เออเวลาเราไปที่ที่กรีซก็เป็น
อ
เอออย่างเงี้ยแมวเยอะแมวเยอะหมาเยอะแล้วก็แต่งตัวกันแบบว่าสมกับเป็นอิตาลีคลาสสิกทุกตัว
ืม ค่ะ หมายถึงใครแต่งตัวนะคะหมานี่นะคะแต่งตัว
หมาทั้งหมาทั้งแมว
อ๋อโอเค <chuckles>
เขาจะเออแล้วแล้วเป็นสิ่งที่เราสังเกตเรากลับที่พักดูโทรทัศน์เนี่ย ขนาดโฆษณาอะไรต่างๆมันจะเป็นลักษณะงานศิลปะอยู่ในอยู่ใน
ชีวิตประจำวันอื
ชีวิตประจำวัน
มนี่แหละวิถีอิตาเลียนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็วันนี้เราขอจบวิถีชีวิตอิตาเลียนที่เมืองลูก้าแค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่กับรายการขอดเกร็ดเบ็ดเตล็ดเรื่องเล่าค่ะ
ขอดเกร็ดเบ็ดเตล็ด เรื่องเล่าค่ะนี่ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ